สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เนี่ยมาแล้วครับ ราเมงที่สั่ง แล้วก็จะมีข้าวผัดใส่ไข่นะโรยงาแบบนี้ครับ อันนี้เป็นร้านเอ่อ เกาหลีนะครับ อยู่ในโซนของ เอ่อ เกาหลีนะที่เขาอยู่อาศัยกันนะครับคล้ายๆมาม่านะอืม คงจะเทียบเท่ากับเอ่อ ราเมงที่SunitJoไปทานเมื่อคลิปที่แล้วไม่ได้นะครับ นี่ฮะ คล้ายๆมาม่าซุปอะไรทุกอย่าง เอากิมจิใส่ดีกว่า นี่ <laughs> ต้อง create นะฮะแบบนี้ครับ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แต่ข้าวน่าสนใจครับข้าวโอ้โหน่าทานมาก ชิมครับ ชิมน้ำซุปหน่อย โอ้คล้ายๆมาม่าเลยน้ำซุปมาม่า
นะ
เอาจืดๆน้ำซุปมาม่า
อะไรอะไรนะ
คล้ายๆน้ำซุปมาม่า เอารสชาติจืดๆนะฮะ พอดีSunitJoใส่กิมจิไปหน่อย มองเห็นไหม ฟันขโมงเลย
อยู่ไกลเสียงไม่เข้านะกล้องคุณอ่ะ
ไม่ได้ได้ นี่อร่อยที่น้ำซุปนะ ตัวนี้อร่อยที่น้ำซุป ข้อดีของอาหารเกาหลีคือ อาหารญี่ปุ่นนะนะข้อดีคือถ้าเราสั่ง main course ไปเนี่ย เมนูไปเนี่ยปั๊บมันจะมีพวกออเดอร์แบบนี้มาให้ด้วย ก็ เรียกน้ำย่อยแล้วก็กินได้ด้วยนะฮะ ฝามองเห็นว่านะ เห็นนะ
ทานข้าวผัดก็ได้ใช่ไหม
ได้เอาไหม
ข้าวผัดนี้ได้หมดใช่ไหม
ได้
ไม่เอาอิ่มแล้วกินหมดหรอก
ข้าวผัดอร่อย
กินหมด ถ้ามีมาแบ่งได้หน่อยนะครับเอาเอา
นะ
แล้วแบ่งเขาหมดเลยนะมีช้อนไหม
จามละ ให้หมาใส่นี้ก็ได้ จะชิมใช่ไหม
ขอช้อนมันขอช้อนมาหน่อย เพราะว่าพอดีพอทานเรียบร้อยแล้วครับผมมันก็อยากทานเองกินไม่หมดนะ บุฟเฟ่ต์มาละขอช้อนมัน
Spoon spoon one spoon
อ่ะแล้วดู เราลองทานดูนะว่าเขาเป็นข้าวผัดเป็นยังไง
ลองชิมดู
นิดเดียวพออิ่มครับ ไม่รู้นะฮะ ผมว่า หรือว่าติดข้าวผัดแบบผัดแห้งๆไม่รู้นะอันนี้ข้าวผัดออกแฉะๆหน่อยหนึ่ง นั่นมีกลิ่นหอมของแฮมเนื้อแฮมแล้วก็ อ่า ปูอัด นะครับของข้าวผัด แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันผัดแฉะ หรืออาจเป็นสไตล์ของอ่าเกาหลีก็ได้นะฮะ ข้าวผัดข้าวแบบนี้นะฮะแบบแฉะๆหน่อย นะฮะ แต่เรากินข้าวผัดเมืองไทยเนาะ <coughs> เราก็ ถนัดแต่ข้าวผัดที่ผัดแล้วร่วนๆนะ ผมว่า ถ้าก็ผัดให้แห้งกว่านี้นะผมว่าอร่อยเลย นะ พี่โจว่าถูกไหม แฉะไปไหม นะ นะ ถ้าร่วนอย่างนี้อร่อยนะ แต่เราไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสไตล์เกาหลีหรือเปล่านะเรื่องของเรื่องสไตล์เขานะไม่ว่าไม่ใช่เขามั่วมาหรือเปล่านะ คือสไตล์ของเขาอ่ะเป็นแบบนี้แต่คนไทยเนี่ยเวลาผัดข้าวผัดเนี่ยคือร่วนๆแห้งๆนะจะอร่อย นะครับ แล้วผมลองชิมไอ้ไอ้ไอ้มันไอ้มันบดเนี่ย มันบดดู อะไรไม่รู้เนี่ย มันเป็น มันฝรั่งฮะผัดไข่ เพื่อนๆลองดูแล้วกันฮะเอามันในผัดไข่รสชาติยังไงอันนี้ไม่ขอบอกแล้วกัน ลองชิมอันนี้ครับ
เต้าหู้
ชิมดูนะ มันเหมือนเต้าหู้นะ อืมอันนี้ทานได้ครับเต้าหู้หวานๆนะ เป็นเต้าหู้แบบ หวานๆต้มกับพะโล้หวานๆหน่อย นี่ถั่ว ถั่วต้มนะสไตล์เกาหลี
ใช้ได้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านอาหาร เกาหลีนะครับ ในเมืองมะนิลาฟิลิปปินส์ครับ สวัสดีครับ